28 กรกฎาคม 2563 ได้ไปตรวจเยี่ยม ที่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ซึ่งกำลังดำเนินการพัฒนาให้สู่ห้องสมุดมีชีวิต
สมบัติจะช่วย
กำลังพัฒนาสถานที่ ภายนอกอาคาร ให้สามารถจัดการเรียนรู้ตามอัธยาศัยได้ มีแนวคิด
โทรติดต่อพ่อแถวเนี่ย
โคกหนองนาโมเดล
โทรไปแกปิด
ที่จะให้ประชาชนเข้ามาเรียนรู้ จากสภาพแวดล้อม
ครับใช่คลองไส้ไก่ใช่
ที่ดี ที่สำคัญคือ
ก็ได้บาดาลครับคลองไส้ไก่ก็จะทำให้น้ำไหลเวียนไปทั้งที่ต่างๆไปถึง
อดีต ชาวกศน. ที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว
แปลงนา นะ
ได้มาร่วมกัน
มีแปลงนา
สนับสนุน
อ่า
ให้คำแนะนำ
เราก็จะมีไม้
อ่า
ภายใต้การนำของคุณหญิง
มรกตว่าต้นสนแล้วก็จะมีไม้
ดร.กษมาวรวรรณ
ข้าวเปลือก
ณอยุธยา
ตอนนี้เราก็ใช้ฟาง
ที่ให้
เพราะว่าเนื่องจากมันเป็น
คำแนะนำ
ก็จะไม่
และร่วมสนับสนุน
ก็จะมีใช้กองไว้ด้วยฟาง
อย่างต่อเนื่อง เรามาเดินไปชมพื้นที่กันครับ
โค้ชจะมี
อืม
เกี่ยวกับความรู้ที่เขาสามารถเรียนรู้โดยที่ไม่ต้องรอบรรณารักษ์
อ่า อ่าใช่สามารถเรียนรู้จาก QR code
ค่ะ ค่ะบรรณารักษ์ก็คือแค่เป็นจุดคอยจัด
อ่า
กิจกรรมเอาไว้ให้
เราต้องเป็นนักจัดการความรู้
ค่ะ
บรรลักษ์คือผู้จัดการความรู้ เราสามารถอันนี้คือสถานที่ก็จะเป็นสถานที่ที่เป็นสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ นั่งตามต้นไม้เรียนรู้จากธรรมชาติเรียนรู้จาก ที่อยู่ตามต้นไม้ไม่จำเป็นต้องไปนั่งมาก ไป แล้วเนี่ยเดี๋ยววันที่10
ว่า คาดว่า
ไปขึ้นเชียงใหม่ครับ
อาจจะไป อาจจะมองเห็นรูปร่างมาก
อ่าใช่แต่ที่ดูตรงนี้ก็พอเห็นเขาโครงแล้วว่า โคกหนองนาโมเดลใช่ที่ แล้วเขาจะให้เด็กๆอ่า
ความเย็น
อ่า มานั่ง เออ เด็กๆเขาสามารถมานั่งเรียนได้
ตอนนี้ทางโรงเรียนเราก็ประชาสัมพันธ์ให้กับโรงเรียนไปบางส่วนแล้วก็คือว่าคาดว่าเดี๋ยวพอเราทำรูปแบบให้มันเห็นรูปร่างแล้วก็จะมีนักเรียนเข้ามาเรียนรู้เพราะว่าโดยปกติแล้วก็นักเรียนนะเขาก็จะเข้ามาเรียนรู้กับทางห้องสมุดเราเราก็มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักเรียนนะคะ
อืม อืม อ่า
ก็คือว่ามีเป็นประจำอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็เราก็จะมี กิจกรรมใหม่ที่จะให้เขาได้เข้ามาเรียนรู้กับธรรมชาติด้วย เพราะถ้าเดิมเลยก็คือทางห้องสมุดเฉลิมราชเรานี่ก็เราได้ทำนวัตกรรมเกี่ยวกับส่งเสริมการอ่านไอ้วิถีพอเพียงวิถีไทยก็คือเรามีสอนไอ้ดำข้าวตรงนี้เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ได้ปรับเป็นนะคะตรงนี้เราจะเป็นแปลงนาค่ะแล้วก็
อืม อืม อ่า เออ
สอนดำข้าว แล้วก็ปลูกผัก ปลอดสารพิษ
นี่แปลงนา
ค่ะค่ะตอนแรกเป็นแปลงนาค่ะแล้วก็พอผอใหม่มาย้ายมาก็เลยว่า เราน่าจะทำอะไรให้มันดูดีกว่านั้น ให้มันมีประโยชน์มากกว่านั้นค่ะ ก็เลยไปศึกษาเรื่องการทำไอ้โคกหนองนา
อืมโคกนาโมเดล
ว่าตรงนี้มันน่าจะทำได้แล้วก็เหมือนเป็นปรับเป็นภูมิทัศน์ด้วยให้ความรู้
มีผอเป็น904ไปทำอยู่ที่ศรีโพธิ์ทองนะครับ
โอ้ โอ้เขาก็เลยแบบเออน่าจะมาทำแบบนี้ได้
เลยเอาจากสีโพธิ์ทองมาเอามาจำลองมาตรงนี้
อ่า
คนที่ไม่ได้ไปตรงนู้นก็สามารถที่มาดูตรงนี้พอเป็นสังเกต
อ่ะ เดี๋ยว
เช็คอินได้ถ่ายรูปอะไรเงี้ย
เออเออ โอ้เยี่ยมเลย ทำเป็นร้านกาแฟ
เป็นร้านกาแฟ
ร้านอะไรแบบ
หนูไปดูแบบมาแล้วค่ะร้านกาแฟ
วันนี้มีเวลาจำกัด และจะกลับมาเยี่ยมอีกทีหนึ่ง นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งเป็นความพยายามในการพัฒนาห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี ให้มีชีวิต ขอเป็นกำลังใจ ให้ผู้บริหารกศน.จังหวัดอ่างทอง กศน.อำเภอโพธิ์ทอง และทีมงานในการร่วมกันสร้างสรรค์คุณค่า พัฒนาห้องสมุดนี้ ให้เป็นที่ประจักษ์ ต่อสังคมสืบไป